ครับการที่เราอยากจะไปเพิ่ม ในส่วนของหน่วยขายสินค้านะครับ แล้วก็เราอยากจะไปเพิ่มในส่วนของประเภทสินค้ากลุ่มสินค้า แม้กระทั่ง generic name เองนะครับ เราไปเพิ่มยังไงนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ เข้ามาหน้าหลักปุ๊บแล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วจากนั้นไปที่ตั้ง ค่ารายการต่างๆในระบบนะครับ คลิกเลยครับ เราก็จะเห็น มีอะไรนะครับ generic name ประเภทสินค้า นะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่ม generic name นะครับ คลิกเพิ่มรายการ พิมพ์เข้าไปเลยครับ สมมุติว่า generic name นี้เป็นยาชื่อว่า อะไรก็สักอย่าง B แล้วกันนะครับยาชื่อ B generic name ชื่อ B insert แค่นี้นะครับ ง่ายๆ B ก็จะเข้าไปอยู่ในรายการ generic name แล้ว ถ้าเราต้องการค้นหา generic name ที่เราตั้งขึ้น นะครับ คลิกที่แสดงการค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า BB เห็นไหมครับ เราก็เจอ B ของเราแล้ว ถ้าเราอยากแก้ไขก็ edit นะครับ แก้ไขได้ทันที หรือแก้ไขเสร็จก็อัปเดต จากนั้นเราไม่ต้องการแล้วก็ delete นะครับ B ก็จะหายไป ครับและตัวอื่นๆ หลังจากเรากลับไปหน้าอื่นกลับมาใหม่ ก็จะโชว์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้generic name ส่วนประเภทก็เหมือนกันนะครับ เราอยากจะเพิ่ม อะไรเข้าไปก็ทำในลักษณะเดียวกัน คีย์ใส่ชื่อเสร็จปุ๊บก็ insert เข้าไปนะครับ แล้วในกลุ่มก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับ เราอยากจะมีสร้างกลุ่มอะไรขึ้นมาที่ เราอยากจะเพิ่มเติมนะครับ โปรแกรมสามารถเพิ่มเติมได้ไม่มีข้อจำกัดนะครับ แม้กระทั่งหน่วยขายต่างๆ ก็เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ชื่อธนาคารนะครับ มีธนาคารเกิดขึ้นใหม่ ๆ ที่เราใช้ บริการในเรื่องของ บัตรเครดิตหรือ ลูกค้านะครับ สินเชื่อหมายเลขเช็คอะไรต่างๆเช็คที่จะต้องเข้าธนาคารนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราก็จะสามารถเพิ่มชื่อธนาคารเข้าไปในช่องนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ เพิ่มหน่วยต่างๆของ CW Pharma นะครับ ก็ทำได้ ง่ายๆเลยแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ